วันนี้ก็มีข่าว manchester united มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ
ข่าวด่วน สโมสร manchester united ใกล้ที่จะปิดดีลคาเซมีโร่ กองกลางชาวบราซิลของสโมสรเรอัลมาดริด เหลือเพียงตรวจร่างกายเท่านั้น สโมสร manchester united ได้เดินหน้ายื่นข้อเสนอมูลค่า 60 ล้านปอนด์ให้กับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยเพื่อคว้าตัวคาเซมีโร่ ห้องเครื่องทีมชาติบราซิลวัย 30 ปี ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ล่าสุดจะเหลือเพียงรอกำหนดการตรวจร่างกายกับกองทัพปีศาจแดงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยที่กองกลางบราซิลจะจรดปากกาเซ็นสัญญายาวถึง 4 ปีกับปีศาจแดง และมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาออกไปได้อีก 1 ปี โดยทาง manchester united ได้ยื่นข้อเสนอไปทางเรอัลมาดริดแล้ว และรอผลตอบรับภายใน 48 ชั่วโมง ทางด้าน ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดัง รายงานว่า คาเซมีโร่ได้แสดงความประสงค์ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทัพ manchester united ต่อคาร์โล อันเชล็อตติ ผู้เป็นกุนซือนับตั้งแต่การถกเถียงกันเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากที่ฟลอเรนติโน เปเรส ประธานราชันชุดขาวได้ให้ตัวนักเตะเองเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกทางใด แม้ว่าอันเชล็อตติจะวางมิดฟิลด์รายนี้เป็นคีย์แมนของทีมตลอดช่วงที่ผ่านมา รวมไปถึงเจ้าตัวยังรับบทบาทเป็นกระดูกสันหลังของทีมในแดนกลางแห่งซานติอาโกเบอร์นาบิว ร่วมกับโทนี่ โครสและลูก้า โมดริชมาอย่างยาวนานอีกด้วย โดยสื่อในอังกฤษชี้ว่าเหตุผลสำคัญที่เจ้าตัวต้องการย้ายสังกัด คือการแสวงหาความท้าทายใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยความหวังว่าจะสามารถช่วยกองทัพปีศาจแดงกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ภายใต้การรับค่าเหนื่อยมูลค่ามหาศาลจากพวกเขา